3 นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้ครับ จะพาคุณผู้ชมไปรู้เรื่องของสิทธิทางกฎหมายในการรับมรดกของบุตรบิดาหรือมารดาก็ตามครับใครที่จะมีสิทธิ์ก่อนหรือหลังและควรจัดการอย่างไรนะครับเมื่อเจ้ามรดกถึงแก่ความตายเพื่อไม่ให้เกิดข้อพิพาทในภายหลังติดตามชมพร้อมกันครับ
ในกรณีที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งถึงแก่ความตาย สิ่งที่เราต้องพิจารณาอันดับแรกคือ บุคคลนั้นได้มีการทำพินัยกรรมไว้หรือไม่ หากมีการทำพินัยกรรมไว้ ทรัพย์มรดกจะต้องตกแก่ผู้รับพินัยกรรมก่อน หากไม่ได้มีการทำพินัยกรรมเอาไว้ หรือพินัยกรรมที่ทำไว้ไม่มีผลบังคับ ทรัพย์มรดกจึงจะตกแก่ทายาทโดยธรรม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้กำหนดทายาทโดยธรรมเอาไว้ทั้งสิ้น 6 ลำดับ 1. ผู้สืบสันดาน 2. บิดามารดา 3. พี่น้องร่วมบิดามารดา 4. พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดา 5. ปู่ย่าตายาย และ 6. ลุงป้าน้าอา ไม่ใช่ว่าทายาททั้ง 6 ลำดับนี้จะขึ้นมารับมรดกของผู้ตายได้ทั้งหมดพร้อมๆกันนะคะ ดังนั้นลำดับแรกคือผู้สืบสันดานจึงเป็นลำดับที่ 1 ที่จะต้องถูกนำมาพิจารณา ทายาทลำดับ 2 คือบิดามารดา กฎหมายก็ได้ให้สิทธิ์ในการรับมรดกร่วมกับทายาทลำดับที่ 1 เสมอ แล้วคำว่าผู้สืบสันดานหรือบุตรของผู้ตายนั้น บุตรแบบไหนถึงจะมีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายได้บ้าง ประเภทแรกคือบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย นั่นหมายถึงบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันโดยถูกต้องตามกฎหมาย อย่างไรก็ตาม บุตรที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน มีสิทธิ์ได้รับมรดกได้หากภายหลัง บิดามารดาจดทะเบียนสมรสกัน หรือบิดาจดทะเบียนรับรองบุตร หรือศาลมีคำสั่งให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย ประเภทที่ 2 คือบุตรที่บิดารับรองโดยพฤตินัย การรับรองโดยพฤตินัยก็คือการเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าตนเป็นบิดาของเด็กคนนี้ หรือการส่งเสียอุปการะเลี้ยงดูให้ใช้นามสกุล หรือแม้แต่ในเวลาที่แจ้งเกิดตนเป็นผู้แจ้งเกิดเด็กคนนั้น นอกจากนี้ยังมีบุตรอีกประเภทหนึ่งก็คือบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมจะมีสิทธิ์ในการรับมรดกเช่นเดียวกับบุตรของเจ้ามรดก นอกจากนี้บุตรบุญธรรมยังไม่เสียสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกจากพ่อแม่แท้ๆของตนอีกด้วย ทรัพย์สินที่มีทะเบียน เช่น บ้าน รถยนต์ หรือแม้แต่เงินฝากในบัญชีธนาคาร จะมีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไม่ได้หากไม่ได้มีคำสั่งศาลตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้จัดการมรดก หากท่านมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการขอตั้งผู้จัดการมรดก หรือต้องการให้เรายื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดก ท่านสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาพนักงานอัยการที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดี หรือโทรศัพท์เข้ามาติดต่อเราได้ทุกเมื่อค่ะ